รีวิวประกันค่าคลอดบุตร สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะสำหรับใครที่มีแผนที่จะมี baby เหมือนฟ้าอยู่นะคะ แล้วมองหาประกันค่าคลอดบุตร เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะมาแชร์ประกันค่าคลอดบุตรที่ฟ้าเพิ่งทำไปนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าฟ้าไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ อันนี้เป็นแผนที่ฟ้าค้นหาแล้วก็วางแผนที่ทำเองค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปค่ะประกันสุขภาพก็จะไม่ได้มีเรื่องของการเบิกค่าคลอดบุตรได้อยู่แล้วนะคะ เป็นปกติเลย แต่พอฟ้าอยากจะมี baby ใช่ไหมคะ แล้วไปดูเรื่องค่าคลอดบุตร ถ้าสมมติว่าเราเลือกแบบผ่าตัดเนี้ยค่ะ มันจะมีค่าผ่าตัดประมาณ หกหมื่น ขึ้นไปเลยในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ฟ้าก็เลยเริ่มมองหาว่าประกันแบบไหนที่มีเรื่องของการเบิกค่าคลอดบุตรได้บ้างนะคะ ก็มาเจอแผนประกันที่ชื่อว่า Elite Series ของ แอล เอ็ม จี Insurance นะคะ ซึ่งสามารถเบิกค่าคลอดได้นะ ทั้งแบบคลอดธรรมชาติแล้วก็คลอดโดยการผ่าคลอดนะคะ ได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ โดยเงื่อนไขพอดีว่าฟ้าได้รับกรมธรรม์มาแล้วนะคะ ก็เลยมาดูข้างในว่าสามารถเบิกอะไรได้บ้างเนาะเขาก็ระบุมานะคะว่าในส่วนของ หนึ่งแสน นั้นนะคะ ก็จะมีค่าบริการค่าห้องค่าอาหารรวมทั้งหมดแล้วนะคะ รวมค่าแพทย์ด้วยนะคะ แล้วที่สามารถเบิกเรื่องของการตรวจระหว่างการตั้งครรภ์หรือว่าหลังคลอดได้ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของการฝากครรภ์นั่นเองค่ะ สามารถเอาบิลมาเบิกได้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยที่เราจะเบิกอะค่ะ เขาก็จะมีเงื่อนไขคือว่ามีระยะเวลารอคอยเกิน สองร้อยแปดสิบ วัน หรือว่าประมาณ เก้า เดือนกว่าๆค่ะ ถึงจะสามารถเบิกค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการคลอดได้นะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมด้วยในส่วนของกรณีแท้งอ่าเขาก็มีวงเงินให้นะคะ ที่ให้เรื่องของการเข้าไปรักษาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ตรงนี้จะมีระยะเวลารอคอยที่ เก้าสิบ วันค่ะ แล้วก็ในส่วนที่สามที่เห็นนะ จะเป็นกรณีผ่าคลอด เนื่องจากว่าการตั้งครรภ์นอกมดลูกนะคะ หรือว่าการคลอดบุตรโดยการผ่าตัดฉุกเฉิน อันนี้เขาจะมีวงเงินเบิ้ลให้เป็น สอง เท่าเลยนะคะ ก็คือวงเงินค่ารักษา สองแสน บาทค่ะ ซึ่งระยะเวลารอคอยก็คือ สองร้อยแปดสิบ วันเหมือนกัน ซึ่งประกันแบบนี้นะคะ ก็คุ้มครองในส่วนของโรคทั่วไปด้วย แล้วก็รวมถึงการผ่าคลอดด้วยก็ถือว่าคุ้มนะคะ ในขณะที่ฟ้าทำตอนอายุ สามสิบเอ็ด ปี เบี้ยประกันประมาณ สามหมื่นสองพันสามร้อย บาทนั่นเองค่ะ แล้วถ้าใคร plan ที่จะมี baby แบบฟ้านะคะ ก็แนะนำให้ทำเลยนะ เพราะว่ามีระยะเวลารอคอยถึง สองร้อยแปดสิบ วันนะคะ ถึงจะสามารถเบิกค่าคลอดหรือว่าเบิกค่าฝากครรภ์ได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าฟ้ามี baby จริงๆ มีการคลอดจริงๆนะคะ แล้วก็มีการเบิกจริงแล้ว เดี๋ยวจะกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลหรืออยากปรึกษาก็สามารถทักมาสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ